อีกจุดหนึ่งที่มีไฟป่าเกิดขึ้นนะครับกำลังพลชุดปฏิบัติการควบคุมไฟป่ามณฑลทหารบกที่ 33 ช่วงนี้ยังคงออกลาดตระเวนตามแนวเขาตั้งแต่น้ำตกห้วยตึงเฒ่าบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเฒ่าอำเภอแม่ริม และบริเวณผืนป่ารอยต่อกับอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยอำเภอเมืองเชียงใหม่อย่างต่อเนื่อง ก็เป็นการป้องปรามเอาไว้ก่อนนะฮะไม่ให้เกิดการลักลอบเผาป่า พอลาดตระเวนไปถึงเส้นทางหลังศูนย์พุทธธรรมหนองฮ่อ พบห้างไม้ของพรานที่ใช้สำหรับเฝ้าดักสัตว์ป่าหลายจุดเลยครับทหารก็เลยเข้าไปช่วยกันรื้อทำลายทิ้งนะฮะเพื่อไม่ให้มีผู้ลักลอบเข้าไปใช้ล่าสัตว์เนื่องจากบริเวณนี้เป็นผืนป่าใกล้เมืองแล้วก็มีชาวบ้านใช้เป็นที่ดินทำกินรวมถึงมีผู้เข้าไปหาของป่าล่าสัตว์อยู่เป็นประจำทำให้ทุกปีเนี่ยจุดตรงนี้ก็เกิดไฟป่าขึ้นหลายครั้งและลุกลามขยายวงกว้างอย่างรวดเร็วด้วยครับ มณฑลทหารบกที่ 33 เพิ่มการลาดตระเวนเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงที่ยังไม่เกิดไฟป่าตามนโยบายของกองทัพภาคที่ 3 ซึ่งเป็นหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญที่ต้องทำควบคู่กันกับการดับไฟป่าเพื่อป้องกันไม่ให้จุดความร้อนเพิ่มมากขึ้นครับ